สบายดีวันนี้นะคะเราก็จะพากันไปนะคะบูรากุลสามนะคะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ มีแอบหลงทางกันด้วยนะจะบอกให้ยังไงค่ะ เราจะไปดูนะคะ ระหว่างการเดินทางกัน ว่าจะเป็นกันยังไงค่ะ ไปกันค่ะ บรรยากาศสองข้างทางก็เช่นเคยนะคะ ฮิวจุงฮิวใจนะคะ ดื่มด่ำธรรมชาติกันแบบเต็มหน่วงนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นทางที่แบบแตกต่างจากโมเลกุลหนึ่งและโมเลกุลสองเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่สวยมากมากมากกว่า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 นะคะ อืมพูดคำว่าสวยได้เปลืองจริงๆนะวันนี้ อืม
มีเจ้าที่นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้มีเจ้าที่ขวางทางอยู่ เจ้าที่แรงแซงทางโค้งค่ะ สีชีวิตนะคะ โอ้ย หมู่บ้านท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ บูรากุลทรีบูรากุลสามนะคะ โกโกโก
หลังจากที่เราเดินทางมาได้ประมาณนะคะ เกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็มีช็อต feel นะคะ กลางอากาศกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดไปนะคะ ทำให้เราได้หลงทางนะคะบวกกับฝนตกมากตอนนี้นะคะ แต่บรรยากาศนะคะ ที่เราหลงทางก็ไม่ทำให้เรานะคะ กลัวเลยทีเดียว <laughs> สวยค่ะ
ตอนนี้อยู่ท่ามกลางภูเขานะคะ รู้สึกว่าจะหลงทางนะคะ ทางไปบูรากุลสาม สัญญาณสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ แต่สวยมากค่ะ
หลังจากที่เราหลงทางนะคะ เราก็ได้สอบถามเส้นทางจากชาวบ้านนะคะ เพื่อจะมาที่บูรากุลสามได้แล้วค่ะ เราก็มาถึงปากทางเข้าบูรากุลสามนะคะ ทำให้ปางโลกโล่งใจนะคะ คุณพระคุ้มครอง ฉันถึงบูรากุลสามที่ฉันใฝ่ฝันว่าจะมาแล้วนะคะ ก็ นี่แหละค่ะบรรยากาศ สมกับที่หลงและสมกับที่มานะคะ <laughs> สวยอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะว่าข้างในบูรากุลสามนะคะ จะเป็นยังไงน้ำจะเป็นสีอะไรจะแตกต่างจากบูรากุลหนึ่งและบูรากุลสองไหม แต่ปังคาดหวังมากนะคะ ว่าปังจะได้เห็นน้ำสีฟ้าสักครั้งนะคะ ยังไงเราไปดูข้างในกันเลยจ้ะ โอ้ล่ะล่ะน้ำที่นี่เป็นสีเขียวมรกตสวยมากเลยนะคะให้สมกับที่ปางนะคะ ได้ตั้งใจมาจริงๆ ถึงหลงฝนตกขนาดไหนปางก็ตั้งใจมาจนถึงนะคะ น้ำที่นี่ทำให้ปางประทับใจมากๆเลยค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ อาการหิวก็กำเริบนะคะ <laughs> ก็ได้มานั่งชมเขาเล่นน้ำกันนะคะ ก็ไม่ได้เล่นหรอกนะคะ สุดท้ายค่ะ ก็ต้องมาหาอาหารกินนะคะ
อ่าลงไปแล้วหนึ่งนะคะ อย่างเท่ค่ะ What's it name food?
Um, Korea noodle.
Korean noodle.
Noodle. ก๋วยเตี๋ยวจาก uh, Korea.
อ่าฮะ
Korea.
อือฮึเป็นก๋วยเตี๋ยวจากประเทศโคเรียนะคะ คือต้มมาม่าเลย โอเค มาแล้วจ้าของฉัน Korean noodle หลงทางแล้วหลงทางอีกเพื่อมากินสิ่งนี้นะคะ Korea style คล้ายๆกับมาม่าบ้านเราเลยนะคะ แต่เขากินกับไอ้นี่นะคะ กิมจิหรือเปล่าหรืออะไร ผักดอง อ่า แล้วก็ที่นั่นนะคะปอเปี๊ยะ เพื่อมานั่งกินอยู่ที่นี่นะคะ อ่าเขามีจุดเล่นน้ำด้วยมีหุ่นสลิงพร้อมจ้ะ โอเครู้กัน
หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนะคะ เราก็ได้ไปเดินเล่นข้างในกันนะคะ เพราะว่าข้างในนะคะจะมีถ้ำให้เราได้ไปนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ปางก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าทางชันมาก แต่เราได้ไปเจอน้อนนะคะน้อนค่ะน้อนกำลังกระดึกกระดึกกระดึกกลับบ้านนะคะ ที่นี่นะคะน้อนเขากำลังน่ารักนะคะ แต่ห้ามจับนะคะอันตราย คันคันค่ะ ถ้าใครจับคันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ฮายบายบายคุณรักค่ะน้อน ผู้ชายไปแล้วผู้ชายไปแล้ว นี่ค่ะเราก็ไปแอบถ่ายผู้ชายมานะคะเขาถ่ายภาพนะคะ เราก็แอบถ่ายเขานะคะ นี่คือโปรเจกต์ของฉัน <laughs> หลังจากที่เรานะคะ เดินชมเที่ยวป่าสำเร็จแล้วนะคะสำหรับบลูลากูนสามนะคะ เราก็ได้นะคะ เก็บภาพสวยๆมาฝากเช่นเคยไว้เป็น story ความทรงจำการหลงทางและการได้ท่องเที่ยวนะคะบรรยากาศที่ดีดีนะคะ และแล้วค่ะ ปางก็ได้เดินทางกลับกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้บลูลากูนสามนะคะ เที่ยวมาแล้วหนึ่ง สอง สามบลูลากูนนะคะ ทุกสถานที่เป็นสถานที่ที่ฮิวใจที่สุดนะคะ ที่ปางเคยได้ออกจากบ้านนะคะ เพื่อมาเจอโลกภายนอกนะคะสำหรับสปปลาวนะคะ วังเวียงค่ะ ทุกคนที่นี่ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ทักทายกันว่าสบายทุกคนน่ารักทุกคนนะคะ อ่าเอาเป็นว่าปางตกหลุมรักประเทศลาวแล้วหนึ่งสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยสวัสดีบ๊ายบายเหมือนเดิมค่ะ